อ่ะพี่เกดพี่แนทค่ะวันนี้เปิดมาให้ดูการ fitting บรรยากาศของ KongthupProduction กัน มีสองเรื่องเลยอ่ะเล่าที่มาที่ไปหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของทาง KongthupProduction นะคะ เราจริงๆ มันเป็น micro series ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์รูปแบบใหม่
ครับ
ที่ทาง KongthupProduction ตั้งใจนำเสนอ วันนี้ก็เปิด 2 เรื่องก่อนเปิด 2 เรื่องก่อนนะคะ
มีเรื่องอะไรบ้างครับ
อ่ะพี่เกดเล่าสิ
ก็เรื่องแรกครับก็ตามคำเรียกร้องครับ หลาย ๆ ท่านคิดถึงออมโฟกนะครับ เราก็เอาโฟกมาให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็น Your Apple ในเวอร์ชันนี้นะครับ Your Apple จะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ติดตามชมกันดูครับ
ครับผม ขยายนิดนึงได้ไหมฮะว่าเป็นยังไง
คือใครที่คิดถึงคริสกับการนะครับเขากลับมาแล้วครับเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไง มันจะมีสีสันมากขึ้นแค่ไหนเนี่ยอยากให้ติดตามชมกัน ครั้งที่แล้วบอกว่าบทสั้นไปเดี๋ยวคราวนี้ดูให้เพลินไปเลยฮะ
ใช่
หลุด spoil ออกมานิดหนึ่งเลยก็ไม่ได้เลยใช่ไหม
ไหนไหน
เนี่ยมันเป็นเรื่องต่อ
แม่ให้หนูเล่าจริงเหรอ
อะไรนะ เอานิดเดียว
เป็นพี่ออมละกันเพราะว่าอันนี้อาจจะจบเรื่องได้
เออเหรออาจจะพูดทั้งหมดเลย
อาจจะ
ไม่ต้องดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือในอันเนี้ยค่ะ ปกติแล้วว่าเวลาเราจีบกันมันก็จะเป็นความรักหวานๆเนาะแต่ว่าชีวิตจริงอะมันคือหลังจากนั้น
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยส่งแรงส่งแรงมากเลย
พี่ออมจบเรื่องแล้วจบเรื่อง
เออเห็นไหมเห็นไหม
ไม่จบมันเป็นหลังจากนั้นมันคือเรื่องราว
ก็ติดตามต่อ
เฮ้ยเนี่ยกลัวเหมือนกันมันเป็นเรื่องราวความรักของคู่จริง ๆ ละ ทีนี้เราก็จะมาติดตามกันว่าคริสกับการเนี่ยเขาจะเป็นยังไงกันต่อหลังจากนั้นค่ะ
ว้าย
พูดได้ไหมพ่อ
พอขออนุญาตพ่อก่อน
พ่อก็ไม่พูดอะไรด้วย
พ่อก็ไม่พูด
ไม่ต้องบอกว่ามีทุกรส
มี
มีทุกรสเพราะว่าชีวิตเราจริง ๆ แล้วในเรื่องของความรักมันก็มีหมดเนาะมันก็ต้องทั้งหวานทั้งเปรี้ยวทั้งขมปนๆกันไป
บางทีจุดเล็กๆ มันอาจจะกลายเป็นจุดใหญ่ๆก็ได้
อันนี้พ่อก็ spoil อีก
เนี่ยพ่อก็ spoil เห็นไหม
โอเค
ตัวละครจะมีเพิ่มเข้ามาอีกไหมฮะ
อ่า
อุ้ยอุ๊บ
มี
แต่นอกจากตัวละครเพิ่มแล้วอะเพื่อนๆก็ยังอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พี่ๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ
แต่ชีวิตของทุกคนมันก็จะเดินไปข้างหน้า
ใช่
จะราบเรียบจะขรุขระยังไงก็เดี๋ยวให้ติดตามค่ะ
ไปลดอุปสรรคของคู่รักคู่
ใช่ใช่ค่ะ
ยังตัวบทก็เขียนใหม่
เขียนใช่
เขียนใหม่หมดครับ
เขียนใหม่หมดค่ะ
แต่ก็ตัวละครก็ยังมีเหมือนเดิมครบรส
ตัวละครทุกตัวอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับผมแล้วก็บทเขียนใหม่หมด แล้วก็ทีมเขียนบทเดิมนะเพราะฉะนั้นเราก็ได้รสชาติแอปเปิลแบบที่คุณชื่นชอบกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งฮะพี่เกด
อีกเรื่องหนึ่งเป็นสิ่งที่เอาจริงๆต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่คุณม่อนเขาอยาก
คุณม่อน
คุณม่อนก็อยากป๋าผมแบบผมแต่งพีเรียดขึ้นนะก็เลย
ขายเลยเหรอ
เขารู้ตัว
ขึ้นไหมครับ ขึ้นอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวเขามีซิกแพคมานะครับ Mission to the Moon ครับผมเป็นเรื่องราวความรักครับข้ามภพข้ามชาติมันมีความผูกพันกันมาตั้งแต่เมื่ออดีตชาติ เป็นไงฮะรับบทเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
รับบทเป็นศศินครับหรือว่าศศิวดีนะครับ
นี่ท่องชื่อมาตั้งแต่เช้า
เป็นรัชทายาท
เจ้าชายรัชทายาทครับ
ครับ ส่วนผมก็นาวีครับผมหรือว่าวิรันวีครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามมาก เพราะว่าตัวเขาอะครับมี mission หนึ่งที่เป็นชื่อว่า Mission to the Moon หรือว่าภารกิจพิชิตจันทราครับที่เขาจะต้องมาทำให้ตัวผมเนี่ย
ก็อันนั้น
คิดอะไรได้สักอย่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่ว่า
เห็นไหมถ้าให้หนูพูดจะเป็นแบบนี้
เขาจะเล่าไปจนจบไปเลยนี่
มันจะมีคำพูดหนึ่งฮะ อันนี้ขอสักนิดนึง
โอเค
เขาบอกว่าคนเราเนี่ยตายด้วยสองแบบครับหนึ่งคือตายด้วยกายครับสองคือตายด้วยความทรงจำ
หมดแล้ว เรื่อง
เรื่องเนี้ยฮะ
คนลุก
ใครที่ตายด้วยความทรงจำและตายด้วยกาย แล้วเขาจะมาเกิดอะไรขึ้น จะเกิดเป็นภารกิจเกิดขึ้นฮะ
เกิดเป็น mission ขึ้น
ใช่ครับ
อันนี้ยุคไหนครับ
เอามันมีการย้อนยุคกันใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือเขาย้อนมาใน way ไหนสัก way หนึ่งที่ทุกคนจะต้องติดตามครับ แล้วความที่น่าตื่นเต้นคือ way ที่เขาย้อนมาเนี่ยครับ
ตื่นเต้น
มันเป็น way ที่ใหม่ แล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะติดตามครับผม
ก็เป็นเรื่องของสองเขาเรียกอะไรสองยุค
ครับผม
สองยุคนะคะ
ครับผม
ก็น่าจะสนุกสนาน
ครับ
เออ
เอาจริงที่เกริ่นมาทั้งหมดจริงๆทั้งสองเรื่องอ่ะมันมีเรื่องราวที่แบบค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็เป็นหลักการในความในมันอาจจะดูเครียดได้แต่จริงๆแล้วมันไม่เครียดครับต้องบอกตรงนี้ว่าเราไม่ตั้งใจจะทำให้ไมโครซีรีส์ของเราเป็นเรื่องราวที่แบบซีเรียสเราตั้งใจจะให้คนดูเข้าถึงง่ายแล้วก็ดูได้ตลอดเวลาอย่างที่ต้องการครับ
ค่ะ
ขยายคำว่าไมโครซีรีส์อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความคิดใหม่มากเลย
ก็คือจริง ๆ ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์แหละ แล้วก็ต่างประเทศอะค่ะฮิตกันมากๆมันมาจากพฤติกรรมผู้บริโภคเนอะจริงๆแล้วที่เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติซีรีส์ยาวเนี่ยจริงๆมันต้องนั่งดูมันต้องตั้งใจนั่งดูใช้เวลา 45 นาที 50 นาที เพื่อที่จะดูใน 1 EP ให้มันจบ คราวนี้พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปเนี่ยมันก็มีการปรับในเรื่องของคอนเทนต์ให้มันเหมาะสมกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ก็เลยมีการทำให้มันสั้นลง สั้นลงความยาวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 10 นาที ไม่เกิน 15 นาทีต่อ EP แต่จำนวน EP จะเยอะขึ้นจำนวนอย่างไมโครซีรีส์ของเราเนี่ยก็ความยาวก็จะประมาณ 32 35 ขึ้นไปในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยนะคะก็ที่จีนหรือที่ต่างประเทศก็คือนิยมมาก ตอนนี้กำลังแบบว่าโอ้บูมกันสุดๆเลยเราก็คิดว่าเออจริงๆ มันเป็นเทรนด์ที่ก็น่าจะเอาเข้ามาที่เมืองไทยเหมือนกัน ก็เลยเกิดเป็นโปรเจกต์ไมโครซีรีส์ค่ะ
นี่ว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ดูแทบทุกวันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่คือใช่ค่ะ คือซีรีส์ทั้งสองเรื่องเนี่ยก็คือ Exclusive ที่กองทัพ Channel แล้วก็ชมได้จริงๆ เป็นสล็อตเลยค่ะสล็อตเลยอะไรนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะเป็นหนึ่งเรื่องอังคารพุธพฤหัสจะเป็นหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือปูยาวตลอดก็พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟถึงทุกคน
เออ
ใช่
นอกจากนี้ยังมีอีกสองเรื่องที่ยังบอกไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะ วันที่ 21 ค่ะ วันที่ 21 เนี่ยจริงๆจริงๆ วันนี้ fitting เดี๋ยววันที่ 21 เนี่ยเราจะ launch full line up
ครับ
นะคะ ก็จะมีอีก 2 เรื่อง ซึ่งก็
เป็นอีกสองรสชาติที่แบบน่าติดตามแล้วก็เราอยากจะนำเสนอสิ่งใหม่ๆครับ
สองรสชาติใช่
ก็เราคิดว่าเราใหม่นะ เดี๋ยวติดตามชมกันดูว่า
ใหม่นะ
ผมว่าใหม่ผมว่าใหม่
ใช่ค่ะ
อยากให้ติดตามชมกันวันที่ 22ไอ้ย21
21 มีนาเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านครับครับ
สุดท้ายฝากสองโปรเจกต์นี้หน่อยฮะ
อ่ะ
ก็เป็นโปรเจกต์ของกองทัพโปรดักชันนะครับผมเป็น original กองทัพโปรดักชันนะครับผมแล้วก็ดูได้ exclusive ในกองทัพชาแนลเท่านั้นนะครับผมก็ฝากทั้งสองคู่ด้วยครับผม
ครับครับผมก็ฝาก Mission to the Moon ด้วยครับผม
ใช่ค่ะใช่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยโป๊กโป๊กไม่พูดเลยโป๊กหน่อยลูกอ่ะ
ใช่ค่ะก็ใครที่คิดถึงพวกเรานะคะ ก็กลับมาแล้ว ฝากดูพวกเรากันอีกเยอะๆเหมือนเดิม แล้วก็เยอะมากขึ้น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 ฝากตรงนู้นไปอีกนะคะ
มีการแข่งขันกันเกิดขึ้น
ไปฝากสองเรื่องด้วยค่ะ
ครับผม
โอเค
โอเค ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ